สวัสดีครับ อิสาน บ้านเฮาครับ เสื้อภูไทครับ ลายงามๆ สีเหลืองดอกคูณนะครับ ผู้ใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ลายขอครับ สีเหลืองดอกคูณครับงามๆ ใส่ลายคอเต็มโต กระดุมปั๊มครับ เบอร์ไซส์ เอ็กซ์ แอล ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ เฟซบุ๊ก สายลมที่หวังดีครับ หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้ครับ ศูนย์ เก้า เก้า แปด เก้า แปด เจ็ด เจ็ด สอง ห้า ช่างนนนี่ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สิเอาไปขายต่อก็มีกำไรครับ สั่งตัดสีหลายสีหลายไซส์ พี่น้องทางใดอยากได้อยากเอาไปลงทุนขายต่อก็สั่งเข้ามาเด้อครับ ราคาเบาๆก็ไปต่อได้ครับ ครับ แค่นี้ก็นะครับ สวัสดีครับ